ฟังความฝันของคุณแม่บุญตาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่บุญตาอันนี้ทางแอดมินจะจั่วหัวผิดนะคะ ว่าเป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 64 อันนี้เป็น 16 พฤศจิกายน 65 นะคะความฝันของแม่บุญตานะคะ พี่ดร.แต๋วฟังไม่ค่อยจะออกแต่ก็เอามาพากเองซะเลยเนาะบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ มีผู้ชายร่างใหญ่นะคะ จูงวัวมา2ตัวมา2ตัวมาให้แม่บุญตา คือไม่รู้จักหรอกนะว่าคนที่จูงมาเนี่ยเป็นใครนะแล้วทีนี้แม่บุญตาเขาก็รับวัวไว้แล้ววัวตัวนั้นมันเป็นวัวที่ตายไงแล้วผู้ชายคนนั้นนะก็เอามีดมาฟัน มาแล่ตั้งแต่ตรงลำคอแบบผ่าท้องอย่างนั้นเนาะผ่าท้องแล้วสักประเดี๋ยวคนญาติก็คือมีญาติอยู่ในท้องมีญาติอยู่ในท้องก็คือแบบพระญาติอะเนาะแบบนั้นเนาะเขาเรียกว่าญาติเยอะแบบนั้นนะ <laughs> แบบนั้นนะเขาเรียกว่าญาติเยอะเขาเรียกว่าพระญาติเกี่ยวกับญาติมีญาติอยู่ในท้องก็ชื่อว่าจิตประจิตนะประจิตวัวเนี่ยตายนะแต่ประจิตอ่ะคงไม่ตายเพราะว่าไม่มีการพูดถึงว่าประจิตตายหรือเปล่าความฝันก็จบแค่นั้นนะความฝันของคุณแม่บุญตานะพี่ดร.แต๋วมองไปในเรื่องของการฆ่าตัดตอนรู้ไหมเป็นอะไรเพราะว่าวัวตัวนั้นอะถูกผ่าถูกชำแหละถูกชำแหละผ่าท้องนะคะแล้วก็ ผ่าท้องแล้วอันนี้เขาเรียกว่าตัดวงจร วงโคจรนะโคอันนี้คือโคนะวงตัดวงโคจรวงโคจรเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดไงมีการฆ่าตัดตอนนะฆ่าแล้วก็ตัดเห็นไหมตัดแล้วก็เป็นตอนๆเห็นไหมนะผ่าท้องแบบนั้นเขาเรียกว่าฆ่าตัดตอนการฆ่าตัดตอนก็คือตามที่เล่าให้ฟังก็คือแบบที่ท่านนายกทักษิณ ทำสงครามกับยาเสพติดอะเนาะปี2004ปี2547ก็เมื่อ18ปีที่แล้วอันนี้เป็นการฆ่าตัด วงจรก็คือโคอันนี้คือโคจรเนาะแล้วทีนี้พอ มันเป็นวัวเป็นควายเนี่ยพี่ดร.แต๋วมองไปในเรื่องเพราะว่ามันมีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของนำควายมาให้เนาะแต่อันนี้เป็นการนำวัวมาให้เป็นการนำวัวก็คือนำโคมาให้ก็เพื่อจะเป็นวงโคจรไงแล้วทีนี้พี่ดร.แต๋วก็เลยมองไปในเรื่องของ ถ้าวงโคจรก็จะมองไปในเรื่องของพุ่มพวงดวงจันทร์เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นวงโคจรไงแล้วก็มันมีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของเอาควายมาให้แต่อันนี้เป็นวัว คือบางทีเราไม่ได้ฝันนะแต่คนอื่นเขาฝันเราก็สามารถที่จะมองภาพรวมได้นะคะว่าอันนี้คือเขาหมายถึงคนดังลืมหลังควายควายก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์และพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ ดวงจันทร์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลอยกระทงลอยกระทงเมื่อผ่านมานะคะก็คือขึ้น15ค่ำเดือน2ขึ้น15ค่ำเดือน2เนี่ยก็ตรงกับวันที่8เนาะ8นะ วันที่08นะ8พฤศจิกา 65อันนี้วันลอยกระทงนะเราก็ได้เลขนี่เราได้เลขแล้วนะ081ได้มาแล้วตั้งแต่ลอยกระทงแล้วแล้วเลข12เลข12เลข12 2112ก็ได้แล้วนะคะคาดแล้ว ตัดวงจรโคเนี่ย วงจรก็คือโคจรเนาะมันจะเป็นเรื่องของนั่นแหละที่บอกว่ามันจะเกี่ยวกับท่านนายกทักษิณเมื่อ18ปีที่แล้วนะคะและทีนี้ความฝันเนี่ยยังเกี่ยวกับเรื่องของท้องถิ่นเพราะว่าวัวควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในท้องถิ่นเนาะอันนี้ก็คือ เขาหมายความว่าคนละท้องถิ่นนะอันนี้หมายถึงว่าอันนี้ท้องนะท้องถิ่นก็คือคนละท้องถิ่นเพราะว่ามันมีคนไง <laughs> อันนี้คือท้องถิ่นเขาเรียกว่าวันท้องถิ่นวันท้องถิ่นก็คือวันที่18มีนาคม2448สมัยรัชกาลที่5นะคะอันนี้สมัยรัชกาลที่5ก็คือเขา กำเนิด วันท้องถิ่นไทยตั้งแต่18มีนาคม2448เมื่อ118ปีและทีนี้ครม.ของครม.นะเพิ่งจะมีมติเห็นชอบนะว่าให้เมื่อวันที่22มิถุนายน53เนี่ยนะ53เนี่ยก็คือ12ปีที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าต่อไปนะวันที่18มีนาคมของทุกปีนะเป็นวันท้องถิ่นไทยเป็นวัน12ปีเหมือนกันนะเห็นไหมเขาเพิ่งจะครม.เพิ่งจะเห็นชอบเมื่อ12ปีที่แล้วเองว่า ต่อไปนะวันที่18มีนาคมของทุกปีนะเป็นวันท้องถิ่นไทยแล้วทีนี้ในความฝันเนี่ยก็จะมีวัวอยู่2ตัวเนาะวัวก็คือฉลูฉลูไหม นักสัตว์ก็คือฉลูใช่ไหมก็เป็น22ตามที่ เลข22มิถุนาตามที่ครม.เห็นชอบเนาะแล้วทีนี้สัตว์เนี่ยช่วงเนี้ยจะฝันที่เกี่ยวกับตัวสัตว์ต่างๆนะเขาหมายถึงนักสัตว์ไงนักสัตว์จะมี12ราศี วัวควายต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวกับนักสัตว์ก็จะเป็นเลข12จะเป็นเลข12นะคะบางทีสัตว์ตัวนี้โคอันนี้คือโคตมะพุทธเจ้านะคะ โคตัวนี้คือโคตมะพุทธเจ้าก็ จะหมายถึงพระพุทธเจ้านะคะวงโคจรแบบนั้นนะคะโคตมะพุทธเจ้าก็เกี่ยวกับ วันวิสาขบูชาอันเนี้ยจะหมายถึงวิสามันได้นะเพราะว่าเขาไปฆ่าตัดตอนไงเขาเรียกว่าทำร้ายเขาเรียกฆ่าสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าวิสามันวิสามันฆาตกรรมเพื่อจะแปลความว่า วิสาขบูชาวิสาขบูชาก็คือขึ้น15ค่ำเดือน6ขึ้น15ค่ำเดือน6ก็เอา1เอา1บวก5 1บวก6 1บวก5บวก6ได้12ก็คือวันวิสาขบูชานะคะก็คือเลข12นะคะนี่ตามที่พี่ดร.แต๋วเคยบอกไว้นะ นี่ อันนี้คือวันวิสาขบูชาเพราะว่าเขาฆ่าวัวเนี่ยเขาผ่าท้องวัวเนี่ยก็คือวิสามัญฆาตกรรมอาจจะเป็นเรื่องของเนื้อสดบางคนก็ กินไก่สดๆกินเป็ดสดๆกินเนื้อวัวสดๆเขาหมายถึงชาบูชาบูชิชาบูชินะชาบู เพื่อจะหมายถึงบูชาก็คือวิสาขบูชามีการผ่าครึ่งฟันครึ่งเลยค่ะฟันครึ่งครึ่งก็คือเศษ1/2ครึ่งอะนะเศษ1/2แล้วทีนี้นโยบายรัฐบาลปัจจุบันคนละครึ่งก็คือท่านนายกตู่และท่านนายกตู่เนี่ยก็เกิดวันที่21มีนาคมแล้วผู้ชายคนที่เนี้ยที่ คุณยายคุณแม่บุญตาไม่รู้จักเนี่ยเขาหมายถึงการตู่นะคนเนี้ยคือตู่เอาวัวมาให้ทั้งที่คุณยายเนี่ยคุณแม่บุญตาเนี่ยไม่รู้จักอย่างนี้เขาเรียกว่าการตู่อีตาคนเนี้ยเรียกตู่แล้วตู่คนนี้ก็คือคนละครึ่งคนละครึ่งก็เขาหมายถึงนายกตู่นะนายกตู่ที่เกิด วันที่21นี่นะคะแล้วทีนี้ ในคนฝันก็อายุ66คนที่อยู่ในท้องก็อายุ66ก็แยกก็เอา66มารวมกันก็ได้เท่ากับ12จะได้108 018แล้วก็จะ1221ได้ทั้งนั้นเลยนะคะจะมีเลขนี้แหละค่ะในฝันงวดเนี้ยจะมีเลขนี้นะคะ แล้วทีนี้ที่บอกว่าวัวเนี่ยต่างท้อง อันนี้เรื่องของท้องถิ่นนะท้องถิ่นแต่อันนี้อยู่ต่างท้องถิ่นต่างถิ่นต่างถิ่นนะคะอันนี้เรียกว่าต่างถิ่นเขาเรียกว่าคนละท้องถิ่นคนละท้องถิ่นก็คือวันท้องถิ่นก็คือวันที่18พี่ดร.แต๋วก็เลยให้น้ำหนักมาที่018เพราะว่ายังไงยังไงดวงจันทร์ก็ต้องมีแน่นอนเลยนะคะดวงจันทร์ก็คือกลมๆนะคะแล้วทีนี้ เดี๋ยวเอเปกเนี่ยก็จะมีการประชุมกันที่ประเทศไทยนะคะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางในการประชุมนะคะก็เลยไม่รู้ว่าศูนย์จะอยู่ตรงกลางหรือว่าศูนย์จะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะนิดนึงลืมคำนี้ไปนะคะเพราะว่าเพลงคนดังลืมหลังควายนะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคียวเกี่ยวหญ้า พอมีคำว่าย่าปุ๊บนะย่าก็หมายถึงสมเด็จย่าสมเด็จย่าก็คือ21ตุลาคม2443ย่านะคะเมื่อเห็นตัวสัตว์ต่างๆนะคะก็จะนึกถึงเรื่องของย่านะคะย่า เรื่องของพุ่มพวงดวงจันทร์